ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยหมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยแล้วนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ช่วยเหลือเด็กหญิงสิบขวบที่เขาว่ากันว่าถูกผีสิงจากที่โรงเรียนครับ อ่ะหมอปลานะมือปราบสัมภเวสีเดินทางไปถึงบ้านของเด็กหญิงเอที่อยู่ในพื้นที่ตำบลลาดแคอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ คือเราเล่าข่าวไปว่าเด็กหญิงคนนี้มีอาการเหมือนถูกวิญญาณสิงร่าง ร้องตลอดขอให้สาให้ตั้งศาลไม้และขอของเล่นเด็กอารมณ์เหมือนมีวิญญาณเด็กเข้าสิงเด็กอีกทีว่าอย่างนั้นน่ะ แล้วมีอาการเฉพาะตอนที่อยู่ที่โรงเรียนตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนี่นี่นี่คลิปต้นเรื่องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับคุณครูเจ้าหน้าที่เขาก็นั่งพูดคุยอ้อนวอนบอกให้วิญญาณออกไปเถอะแต่ดูเด็กหญิงคนนี้ท่าทางจะควบคุมตัวเองไม่ได้ร้องขอสิ่งนั้นร้องขอสิ่งนี้แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แบบนี้ครับอ่ะหมอปลาไปที่โรงเรียนไปดูกันหน่อยบรรยากาศเป็นอย่างไร คณะของหมอปลาและนักข่าวเดินทางไปถึงเลยนะ แล้ว มุ่งหน้าไปเลยไปที่ต้นมะขามที่สระน้ำหลังโรงเรียนนี่ในช่วงเวลานั้นก่อนที่จะถึงตรงจุดนั้นเนี่ยสักสามสิบเมตร เฮ้ยหมอปลามีอาการคลื่นไส้แฮะ
อืม
น้ำตาไหลด้วยบอกรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ดีเลยขอยืนรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นอาการหมอปลานะ
ค่ะ
แล้วสักพักเขาปล่อยให้เด็กหญิงเอและคณะไปที่ม้านั่งใต้ต้นมะขาม นี่นี่ไอ้ตรงที่อยู่ในคลิปนั่นแหละเอาแบบจุดเดียวกันที่ถ่ายคลิปเลยนะไม่นานฮะเด็กหญิงเอเนี่ยเธอบอกว่ารู้สึกปวดหัวแล้วก็เห็นวิญญาณเด็กผู้ชายสองคนที่ต้นมะขามแล้วจู่ๆก็ร้องออกมาเลยครับเนี่ยแล้วเด็กหญิงเอก็ทำท่าเหมือนถูกสิงร่างช่วงเวลานั้นนะครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวพยายามนะ สื่อสารไงเอาไหนๆวิญญาณเข้าร่างแล้วใช่ไหมขอคุยด้วยหน่อย สุดท้ายเหมือนว่าเด็กหญิงเอพูดบางสิ่งบางอย่างแล้วพูดออกมาเป็นประโยคเลยนะบอกว่า
อืม
เธอไม่ใช่เด็กหญิงเอแล้วเธอเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบขวบชื่อเมฆ ถูกฆ่าตายมานานแล้วไม่รู้ว่าใครฆ่าที่ผ่านมามีแค่มีแต่คนเกลียดชังไปที่ไหนก็ไปไม่ได้ไม่สามารถไปผุดไปเกิดอะไรอย่างนั้นเอาไปลองฟังบางช่วงบางตอนที่ตอนที่น้องเอถูกผีสิงร่างแล้วนักข่าวพูดคุยด้วยหน่อยครับ
เมฆหนูร้องไห้ไหมลูก เมฆ เมฆ เมฆหนูต้องการอะไร
ต้องการอะไรคะ
หนูเป็นใครอ่ะ
หนูบอกแล้วว่าหนูอยากได้บ้านอ่ะเขาไม่ตีหนูสักทีอ่ะ
บ้านอะไรลูกคนชื่อเมฆ คนเดียวครับเมฆ เมฆจะเอาบ้านแบบไหนลูก
เอาบ้านไม้
เอาเล็กหรือใหญ่ลูก กี่ห้องนอน
เอาขนาดไหนเอาขนาดไหน
กี่กี่ห้องนอนลูก
หนึ่ง
ฮะ หนึ่งห้องนอน
ปิดแอร์ไหม ไม่
เมฆอยากอยู่บ้านให้ไปตั้งไหนลูก
กลางสนามบอล
ทำไมต้องกลางสนามบอลน่ะลูก แล้วคนอื่นเขาไม่ได้เตะบอลเนี่ย
ทำไมถึงอยากให้ตั้งกลางสนามบอล ไม่อยากให้มันเล่นนะ
หนูอยากเล่นบอล
เอา จะไปตั้งบ้านที่กลางสนามบอล
อืม
ขอแค่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นไม่ต้องติดแอร์
อะ ๆ หือ
ลมมันโกร่งอยู่แล้วกลางสนามบอล
อ๋อโอเค อ อืม
โอ้ยนักข่าวเราก็ช่างได้ถามคุณติคุณติ
อืม อา
นักข่าวของไทยรัฐของเรานะครับอ่ะว่ากันต่อ คุณผู้ชมช่วงเหตุการณ์ที่วิญญาณของเด็กชายเมฆยังบอกอีกนะว่าชอบชอบอยู่กับเด็กหญิงเอเลยมาแฝงร่างนะครับแบบนี้นะครับแล้วทำเอาเนี่ยตัวคุณพ่อน่ะคุณบุญสมอ่ะพ่อของเด็กหญิงเอน่ะนั่งไม่ติดเลยนะ เดินไปบอกขอร้องเลยนะขอเถอะผีผีเด็กเมฆเอ้ยออกจากลูกสาวของออกจากร่างของลูกสาวผมได้ไหม
อืม
เพราะว่าเห็นแล้วลูกสาวเหนื่อยหอบแล้วเหมือนจะเป็นลมแล้วแต่วิญญาณของเด็กชายเมฆก็ต่อรองอีกนะขอน้ำแดงก้อน
อืม
แล้วจุดธูปให้หนึ่งดอกจึงจะออกจากร่างโอ้พอเขาทำตามนั้นนะชาวบ้านเขาก็ทำตามนั้นใช่ไหมเขามีความเชื่อเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
สุดท้ายฮะ ก็ได้เด็กหญิงเอกลับมาเป็นปกติ
อืม
อ่ะว่ากันไปว่ากันไปหมอปลาว่าไงหมอปลาบอกว่าให้เด็กหญิงเอมานั่งทำพิธีก่อนพร้อมกับคุณครูผู้หญิงอีกหนึ่งคนจู่ๆ เกิดลมดิพัดวนบนหลังคาใกล้ๆกับช่วงที่ทำพิธีนั่นแหละแล้วก็มีเศษกิ่งไม้ตกลงมาใส่หัวของเด็กหญิงเอในระหว่างที่ทำพิธีด้วย
อืม
ระหว่างทำพิธีไปครูผู้หญิงก็บอกว่าชานะ ชาที่ขาเลยขาซ้ายเนี่ย
อุ๊ยดูสิ
นี่นี่นี่ต้องยืดอย่างนี้เลย
เหรอ?
ชาอย่างเงี้ยอยู่นานไม่หายเลยอะ
อืม
แล้วพอหมอปลาวางมือจับบนหัวเด็กเด็กหญิงเอครูก็ชาอีกรอบเลย อารมณ์แบบเนี้ยหมอปลามักจะให้ทำแบบเนี้ยเหมือนจับมือสื่อส่งต่อพลังอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออว่ากันไปว่ากันไปนะจนกระทั่งช่วงเย็นแล้วโอ้โหงานนี้ยาวจริงๆ
อืม
สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีช่วงเย็นหกโมงครึ่งหมอปลาได้พาเด็กหญิงเอไปที่ใต้ต้นมะขามเพื่อทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวสีให้กับเด็กหญิงเอซึ่งหมอปลามีอาการคลื่นไส้อาเจียนเลยโอกอากโอกอากอย่างนี้เลยพออาการดีขึ้นก็เริ่มทำพิธีจุดธูปสิบหกดอกเทียนสองเล่มปักเอาไว้ใต้ต้นมะขามและเอาสายสิญจน์พันรอบหัวเด็กหญิงเอท่องคาถาด้วยนะนะมงนะโมนะมงนะโมว่ากันไปแล้วเอามีดหมอวางบนหัวเด็กหญิงเอไม่ได้ไปทำอะไรให้ไอ้รุนแรงหรอกนะแต่วางเอาไว้แบบนี้เพื่อขับไล่ผีครับ
อืม อืม อ๋อ
เสร็จแล้วให้เด็กหญิงเอดื่มน้ำมนต์แล้วเขียนชื่อของครูที่กินยาฆ่าตัวตายเอาไว้ด้วยนะโอ้มีครูฆ่าตัวตายที่นี่ด้วยเหรออันนี้เราไม่รู้นะเพิ่งจะรู้เหมือนกันแล้ว
อืม
หมอปลาเอามีดหมอวางทับสะกดเอาไว้จากนั้นก็ให้ครูเนี่ยนำน้ำมนต์ไปพรมทั่วโรงเรียนเลยพูดง่ายๆทำพิธีตามที่เหมือนกับในหนังที่เราเคยเห็น
อุ๊ย อา ค่ะ
อ่ะทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความสบายใจครับหมอปลาบอกว่าสัมผัสได้ว่ามีดวงวิญญาณพยายามต่อต้าน
อืม
และไม่ใช่ดวงวิญญาณร้ายแต่เป็นแค่สัมภเวสีทั่วไปหลังจากนี้ขอให้ชาวบ้านมั่นใจเลยว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยแล้วแล้วก็ทำพิธีส่งดวงวิญญาณแล้วหากเด็กมีอาการแบบนี้อีกอย่าเพิ่งคิดว่าเด็กป่วยหรือไม่อยากมาโรงเรียนเพราะของแบบนี้ถ้า
อ๋อ
มองไม่เห็น
อืม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่หมอปลาว่างี้
อาใช่
แต่ยังไงซะมันก็คงจะปีไปได้หลายสาเหตุถ้ามองในเรื่องลักษณะของความเป็นจริงนะ
อืม ค่ะ
ในทั่วๆไปบางทีเด็กอ่ะเขาอาจจะมีวิธีการเรียกร้องที่แตกต่างออกไปนะถ้าเขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการอันนี้ต้องมองด้านนี้ด้วยนะ
อืม อาถูกต้องถูกต้อง ก็อาจจะต้องคุยกันในครอบครัวอันนี้สำคัญ
และถ้าหากมองไปด้านนี้ก็ต้องมองไปถึงการรักษากับหมอจิตเวช
อืมใช่ก็อาจจะต้องรักษาควบคู่กัน
ถูกไหม
คือเราบอกประจำแหละ
อืม
เวลาหมอปลาลงพื้นที่ไปที่ไหนแล้วไปตรวจสอบ เพราะว่าแต่ละคนถ้าเกิดว่ามีอาการแปลกๆแบบเนี้ย ก็ต้องรักษาควบคู่กับทางวิทยาศาสตร์ไปด้วย ถ้าเกิดคุณมีความเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์
อืม
อะว่ากันไปแบบนี้จะได้เขาเรียกว่า
ครับ
balance กันทั้งคู่
เออ
แล้วก็รักษาควบคู่กันไป ก็ทั้งหมดทั้งมวลเป็นห่วงนั่นแหละนะคะ
ครับ